มึง ทำไมสำนักเขาตะปูเยอะจังเลยวะ
เออเฮ้ยมึงเขาน่ะขึ้นชื่อเรื่องอาคมฟันแทงไม่เข้า อันถวายบังคมพระเจ้าค่ะพ่อหมอ
สบายสบายบ่ต้องถึงขั้นถวายบังคม ว่าแต่พวกสูนี่ มาแต่ไสกันล่ะและซื้อหยังกันแน่
เมค่ะ เมค่ะหนูชื่อเมมากับอ้อมแล้วก็มากับจูน
เฮ้อะไร
อ๋อ อันขาน้อยซื้อว่ามี่อันเนี่ยออมน่ะอันนี้จูนพ่อหมอมาตะบันน้องนี่สวย
โอ้
เออ ว่าแต่พ่อหมอคะหนูว่าพระพุทธรูปพ่อหมอดูแปลกๆนะคะ
โอ้ยมันยกให้เทคอีบูชาได้ก็บูชานี่ เข้าใจไหม
มันทันสมัยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ อยู่บ้านน้องฮีสวด ชื่อเป็นแต่ไปเนาะ เออ ว่าแต่พวกสูมีธุระอีหยังกับอาจารย์ ต้องการอีหยัง
อ๋อ คือพอดีหนูไปดูดวงมาค่ะแล้วหมอดูทักไม่ค่อยดีเลยเรื่องอุบัติเหตุอะค่ะแล้วปีนี้ก็เบญจเพสด้วยก็เลยอยากจะมาขอของขลังอะค่ะมาบูชาดูแลตัวเอง
บ้า มาถึกที่ถึกต้องถึกมองถึกบอล อาจารย์นี่พร้อมช่วยเหลือลูกศิษย์อยู่แล้ว <laughs> บอกแล้วสิฮะว่าคุยคุยแม่ ลูกศิษย์อาจารย์อยู่ภาคใต้เป็นทหารมาบูชาไปสองอัน กลับไปลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดดังตุ้ม ลูกน้อง10 คน ตายเบิด
อันแล้วเพิ่นรอดปะล่ะคะพ่อหมอ
ตายคนแรก
อ๋อ ตายเบิดวันนี้
โอ้ย ไม่ตายดึงไงลูกตอนนั้นมันลืมปกข้องข้างไปมันเลยตี
เออก็จริงของเขา โอเคค่ะ
ถ้ายังบ่เชื่อ นักการเมืองชื่อดังเอาไป search ใน Google ได้ ลูกน้อง100 กว่าคนติดตามขับรถไปหาเสียงอยู่ต่างจังหวัด ถือลูกปืนถือ M16 ยืนประกบยิง ไทบ้านแห่กันมาเบิ่ง ไผเห็นก็ว่าตาย
กูนี่จะหัวใจวายตาย
พอกู้ภัยมาเท่านั้นล่ะ
เขาก็เลย
เขา
รอดใช่ไหมคะ
ผ้าขาวๆ ห่อศพยกขึ้นรถจองศาลาวัดเรียบร้อย
บอกเลยว่าสวยจัดๆ เป็นสีขาวเหมือนมิชลินสตาร์มัด สวยอย่างแรง
จองศาลาด้วยแหม
กูไม่น่าแม่นแล้วกลับไหม
เฮ้ย เดี๋ยว โดนยิงปานนั้นนั้น ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปเลย คิดดูร้อยขนาด โอ้ ถ้ารอดขึ้นมานี่ เป็นแอดเวนเจอร์ได้เลย
เอาฟัง
แล้วของขลังที่ว่ามานี่มันคืออะไรเหรอจ๊ะ
มันคือตะกรุด ตายในท้องจระเข้ แช่น้ำมนต์เจ็ดป่าช้า 7 มื้อ 7 คืน บ่ได้หลับบ่ได้นอน
สวดมนต์ 7 มื้อ 7 คืน จังซี่มันก็สูตรจัดประหลัดบอกเลยมึง
กูว่าอันนั้นดีดแล้วมั้งมึง
มึงอย่าพูดไป ระวังของจะเข้าตัวมึงนะ
ถ้าบ่สนใจบ่เป็นหยัง แต่ว่าของมันหายาก
เก็บไว้
เอาอันนึงจ้า
โอเค ได้ เดี๋ยวปั่นก่อนนะ
งานคัสตอมก็ได้มึง
เอาก็เอามึง พี่เปาจะได้รีบกลับ
เออ ก็ว่างั้นแหละ
อืม
อ่ะ ไอ้หนู ดูแลลูกศิษย์อาจารย์เป็นอย่างดี ให้พรีเมียมเลยเด้อ อาจารย์ขอตัวไปธุระแป๊บเดียว เดี๋ยวมา
ได้
ไปก็ดีเหมือนกันมึง